นำบ่ เอ้ย อุ้ยแก้วมาแก้วมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยแก้วหอมอุ้ย
เขาไปงานศพบ้านกกไฟคนมาหลายมันนี่ก็โอ้ยยังไง ที่เราคนบ่ไป หยัง นั่นเฮ็ดหยังน่ะ นั่น
สายเหลือง สายเหลือง อันนี้น้อยนี่ก็ย่องเขาแท้ๆเด้ มันกินข้าวอยู่ บ่ ใจหายเลยปากกะแยง เคาะเคาะเคาะลูกเคาะเคาะหัวนั่น เอา เริ่มเสียเตะเจ้าน่ะพอเลิน อุ้ย <laughs> เอาผุ่นกับน้องทั้งพี่กับเรียนกัน พออุ้ยกินข้าวอยู่ นี่มันอยู่แก้วตาดิลูกมามานี่เร็ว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  มาแก้วตาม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 า มามามา นำบ่ เอ้ยกินน้ำ เสียบเสย ลุงหาแก้วคุณไหม หมดแล้ว ไปลูกไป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 เรียนกับมูไป ไปเรียนกับพี่ไป นี่แก้วมาแล้วแก้วมาแล้วไป ไปกินเป็นหยาไปกินหยากอะแก้วนี้เร็วไปไป อุ้ยแก้วมาแก้วมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแก้วหอมอุ้ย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 แก้วหอมอุ้ยเขินเขินไปบ่เป็นบาทเนี่ย มาหอมแก้วนี่คืนเนี่ยเร็ว อุ้ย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  <laughs> เจอแก้วหันดัก ใส่หนีเลย ป้าแก้วตาแก้วตากินบะยุงเนี่ยเลย โอ้ตายแล้ว มาอยู่หน้าห้องนี่สุดยอดเลย เอา มาหาแก้วตานี่ลูกเร็ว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  มาหาแก้วตานี่เร็ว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  มาแก้วกินแล้วแก้วจ๋าก่อนเร็วแก้วจ๋าแก้วจ๋าก่อนจ๋ายังไงเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ก็ว่ากันเครียดแต่พอได้สิกินสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว แก้วสวัสดีจ้าทุจ้าก่อน แก้วทุจ้าก่อน โอ้ทุจ้า โอ้ยปากกระแยงเดี๋ยวลูกให้แก้วกินก่อน รถใส่แก้วตาไปแล้วไปรับย่าแล้ว โอ้โห เดี๋ยวไปดูนะคะ พ่อควานของเราไปอึดมาใดๆ ฮะ ฮะ เจ้าไป มาจากไหนนี่มันอึดข้าวเนี่ย ฮะ ฮะ คือประเทศยังมาคืออึดเข่าแท้ ฮะ บอกแน่คืออึดเข่าแท้ โอ้ย
ผมไป สวัสดี FC นะครับ ผมไป แสดง แป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
น่ะแล้วผู้รอผู้งามตัวเมซี่
ไปหาผู้สาวไว้ดูสินะ
ไปตัดอ้อยกับพ่อเลื่อนหนูนี่สุดยอดเลยนะเขานี่ครับองตองนี่นะกับข้าว ส้มตำกากหมูนะกับข้าวเหนียวนะ
โอ้ยเอาลงเบิดเหรอ เขามีโปรแกรมนะครับเขามีโปรแกรมให้ช้างแสดง วันไหนแขกมา 2-3 คนก็ต้องแสดงนะครับ อีกต่อไปแม่ FC
อาจจะไม่เห็น
อาจจะไม่เห็นน้องแสนคุณมาโรงเรียน
โรงเรียน ดีไม่ดีปากกันเองก็ถ้ามันลำบากจริงๆก็ไม่ได้มา
เศร้าจังเลย เศร้ามากเลย นะครับเพิ่งได้กลับมาเพิ่งกินข้าวครับเพื่อนๆเขาไปถึงไหนกันแล้ว
นะคะ นี่นะกับข้าวของพ่อแสนคูณเรา อร่อยไหม
อร่อยมากครับใครทำ
แม่สีแม่เกตแม่ไผ่แม่อั้นแม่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 ทุกแม่เลยนะ
เยี่ยมมาก หลายแม่เหลือเกิน
ใช่นะเราไปดูเด็กๆกันที่โรงเรียนต่อ ได้แล้วพ่อ เอา
หมดแล้วเราเล่นมันเอาให้
<laughs> วงหนึ่งก็จังมีหญ้าอยู่ รอบนี้คือบ่มีหญ้า โอ้ อ๋อเดี๋ยวเพิ่นสั่งให้ นี่นะ แก้วตาจ๋า แก้วตาคือไงเป็นผู้สาวไงแล้วตัวนี่
ไขมันเนื้อ
เนื้อเนียนๆโบ๊ะๆเลย สิทำปากกันแย่งอ่ะตัวนี้ ปากกันแย่งมาแก้วนี่เร็ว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  โอ้โอ้โอ้ยพอเลิกแล้ว โอ้ยสวัสดีค่ะเร็วๆ ปากกันแย่งอย่าแย่งพ่อวะติ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
เก็บไว้กินบ้านลูกเก็บไว้กินบ้าน
ไป เอ๊ยอย่าหยันแม่โอ้ยแม่ก็จะให้กินอยู่ดอก นี่คือด่าน มามามานี่มานี่มากินอยู่นี่มามากินกับแก้วอยู่นี่มา อู้เด้อ มาหน่อยมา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  มานี่มามามา โอ้ย จะให้กินอยู่มาแก้วมาเด้อแก้ว โอ้ยอยากกินแห้งอยากกินแห้ง เลือบโอ้เลือบว่าจะให้เลือบกินเลือบกินบ่อุ้ย <laughs> แก้วหยาเลยแก้วหยาเลยแก้ว อยากให้เขาคุณกินกับแก้วตานะ ใหญ่แต่พ่อแต่แม่เลี้ยงไรลูก เนาะ โอ้ลุกขึ้นแล้วครับผู้ใดว่าผู้ใดว่าว่ะ ผู้ใดว่าว่ะ เอ้ย นี่นี่อ่ะอ้อยอ่ะอ่ะอ่ะอ้อยนี่อ่ะอ้อยอ่ะอ้อยปากกันแย่งเฮ้ยล่ะ เอ้ยมวนเลิบเลิบมาอยู่นี่แล้วบ่ยางตัวข้านี่ แก้วตาแก้วตากินแก้วหวานปากกันแย่งมาแม่ แย่งมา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  เยอะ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 นี่มากินข้าวแก้วนี่แม่มามามา โอ้ยแก้วตาเขาไปเห็นหยังดอก เขายานแก้วแห้งยังวะ มันว่าให้มาอยู่ใจอยู่ไกลกันแน่นี่ เบิ่งว่าแก้วเขาออกสิน่ารัก โอ้ขี้โพ อุ้ยอุสาวมีขี้โพ โอ้ยเมฟซีเอ้ยเบิ่งขี้โพเดี๋ยวใครอึงลึงอยู่พุ่นน่ะ เออนั่งเบิ่งใครขี้โพเลย มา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  มาหน่อยมามานี่มามาหน่อย มามาหาแก้วก่อนมา มา มา มาแก้วเนี่ยมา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  มามานี่มากินข้าวแก้วนี่มามา นี่กินข้าวแก้วเนี่ย เออแก้วจับเนี่ยมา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  นี่อยู่กับแก้วตาเนี่ยเป็นอย่างมา หนูยานแก้วตาให้ลูกโอ้โอ้โอ้มานี่มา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 กินกล้วยมามาคุณยานแก้วเฮง <laughs> พวกกายอยู่ใกล้แก้วเลย นะก็ถ้าแม่ FC ท่านใดนะคะก็ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมถ้าแม่ FC ท่านใดเข้ามา เป็น FC ใหม่นะก็อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ bye bye ก่อนเร็วแก้วแก้ว bye bye ก่อนเร็วๆก่อนแก้วกินจนฟินมากๆเลยเอามาหาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เออ นะครับ bye bye ก่อนเร็ว bye bye แม่ FC ก่อน bye bye ก่อนเร็วๆ bye bye ก่อน ไม่ bye bye เลยไม่ bye bye เลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โจมลงไปสระน้ำสากันที่ใต้ที่สาว เดี๋ยวมือแรกจะเข็นรถเข็นผ้าไปขี่จากกัน